สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามา อัปเดตการก่อสร้างทาง เส้นตัดใหม่นะครับ ถือว่าเป็นการต่อเนื่องกับ คราวที่แล้วนะครับ คือทางหลวงหมายเลข อันนี้เป็นของทางหลวงกรมทางหลวงชนบทนะครับ เส้นทางหลวงนี้ก็มาก็คือมห สามศูนย์หนึ่งเก้านะครับ เมื่อวานเมื่อวานนี้หรือวันที่แล้วผ่านๆมาเนี่ย เราได้มาติดตามหรืออัปเดตมาถึงจุดจุดนี้ จากทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองนะครับ มาผ่านจุดก่อสร้าง จุดนี้ถือว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมประจำถิ่น ของมุกดาหารเรานะครับ เนื่องจาก สภาพเส้นทางไม่อำนวยนะครับ แอดมินก็ ไม่ไปต่อนะครับเพราะว่าการ การติดตามโครงการเป็นการเคลียร์ลิงเส้นทางใหม่นะครับ ก็เลยมีปัญหาเรื่องว่าไปต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าระยะทางที่เรามาเมื่อวานนี้ เกือบสิบกิโลเมตรนะครับเส้นทางที่เหลือก็เหลืออีก เท่าตัวนะครับเพราะว่าระยะทางการก่อสร้างทางช่วงนี้ประมาณ สิบสี่กิโลเมตรนะครับจะผ่านช่วงที่ ยังไม่มีการก่อสร้าง และเคลียร์ลิงยังไม่เสร็จนะครับ วันนี้เราก็เลยมา อัปเดตต่อจากคราวที่แล้วนะครับ เส้นทางที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นเส้นทาง เดิมๆนะครับ ซึ่งเป็นทางลัดตามโครงการนี้นะครับ เออ จากทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองที่เราวิ่งผ่านมาขณะนี้ เออเราจะเห็นว่ามีรถลาวก็วิ่งผ่าน เพราะว่าเป็นเส้นทางลัด แต่จะมีปัญหาเรื่องว่า ถ้าเราใช้เส้นทางเส้นที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็น เส้นทางที่ผ่านชุมชนนะครับมันอาจจะไม่สะดวก และการขยายทางเป็นสี่เลนก็ ก็คงจะ เป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่า ผ่านหมู่บ้านหลายหมู่บ้านนะครับตามที่ป้ายเขา ประกาศอยู่ตรงนี้คือไปคำชะอีไปกาฬสินธุ์แล้วก็เข้าสู่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองนะครับ เเราจะไปอัปเดตว่าจุดก่อสร้างจะมีต่อไปถึง ตรงไหนบ้างนะครับขณะนี้เรามาถึงบ้าน ป่าหวายนะครับ อ่าแล้วก็ขับรถมานะครับ มาตามเส้นทาง หน้าโรงเรียนจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็เห็นการ เบิกทาง ซ้ายมือที่เราเห็นอยู่นะครับที่เรา มุ่งหน้าไปนี่ก็จะไปต่อกับโครงการเดิมของเมื่อวานนี้นะครับ คือเชื่อมโยงกับ การเบิกทางมาผ่านโรงงานน้ำตาลนะครับ เราจะไปต่อนะครับวันนี้ ขณะนี้เรากำลังผ่านเส้นทาง ทางหลวงชนบท ซ้ายมือก็จะไป ที่ โรงเรียน นวมินทร์นะครับตรงหน้าเราก็จะ เป็นเขตของ โรงเรียนจุฬาภรณ์นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนขึ้นชื่อ ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดต ต่อนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เรามาถึง เรามาถึงครึ่งทางนะครับ กะว่าจะไปให้สุดโครงการนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ อัปเดต เป็นตอนที่สองก็แล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นตอนแรก อันนี้มีการเคลียร์ลิง บริเวณที่จะมีการก่อสร้าง ก่อสร้างถนน นะครับ ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ หรือวันก่อนนี้ประมาณเจ็ดกิโลที่เหลือก็เหลือเหลืออยู่ประมาณเจ็ดกิโลเมตร ทางหลวงที่เราผ่านที่เรามาขนาดนี้นะครับ โครงการนี้ก็จะผ่านสถานที่ราชการที่เราเห็น อยู่ตรงหน้าก็คือโรงเรียนจุฬาภรณ์ มุกดาหารนะครับ อันนี้ก็แอดมินก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เจอ ทางตันก็คือเป็นลำห้วยเป็นแม่น้ำ ก็จะหยุด ไม่ไปต่อครับ แล้วก็เราก็หาเส้นทางอื่นนะครับ เราไปด้วยกันครับวันนี้ วันนี้เราก็มาถึงสภาพที่เป็นทุ่งนา วันนี้ยังเป็นสภาพ เดิมๆอยู่ครับ อันนี้ถือว่าใหม่จริงๆนะครับ สภาพเส้นทางใหม่มาก ก็คงจะไปไม่ได้แล้วครับประมาณนี้แล้วก็หาเส้นทางใหม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นการเคลียร์ลิง บริเวณก่อสร้างทางอยู่นะครับ เป็นการเบิก วัชพืชต้นไม้หญ้า ปรับพื้นที่นะครับให้เป็นรูปเส้นทาง แต่ยังไม่มีการบดอัด ปรับ คันดินให้เป็นเป็นรูปทางนะครับ ช่วงนี้จะเป็นดาน ดานหินนะครับรู้สึกว่าการก่อสร้างก็คงจะต้องใช้เทคนิคสูงนะครับตรงนี้ ถ้าเราใช้รถ จักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับ คงจะไปไม่รอด <laughs> นะครับ เพราะว่าเรามีเครื่องมือการถ่ายทำ แล้วก็ไปแบบ ออฟโรดนะครับ การก่อสร้างผ่านทางช่วงนี้นะครับ เออก็ถือว่าเป็นจุดก่อสร้างที่มีความสวยงาม ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าก็คือเป็น เอ่อเนินเขาเตี้ยๆนะครับ อันนี้คือสภาพฤดูแล้ง เออจะดูแห้งแล้งไปสักหน่อยนะครับ ถือว่ามาแบบบุกเบิกนะครับ เอ่อเส้นทางใหม่จริงๆยังมีรูป ห้วยหนองคลองบึงขวางหน้าอยู่ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นรูปของ เป็นรูปเส้นทางขึ้นมาแล้ว ก็เหลือแต่ ดินถมคันทางนะครับยกระดับให้มันเป็นรูปทาง ตรงข้างทางนะครับก็จะเป็นวิวที่สวยงามนะครับของข้างทางตัวนี้ เป็นบรรยากาศข้างทางของโครงการใหม่ของเรานะครับ เราไปต่อครับ ตามความรู้สึกของแอดมินนะครับการก่อสร้างทาง ของโครงการนี้ก็คงจะเป็นไปได้อย่างรวดเร็วเพราะว่า ป้ายประกาศโครงการเห็นบอกว่าเป็นกิจการ ร่วมใช่ไหมครับ สองบริษัทช่วย มีการก่อสร้างร่วมกัน ก็คงจะเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นรูป คันทาง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของพี่น้องชาวมุกดาหาร ที่จะได้เส้นทางใหม่สี่เลน ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับเราจะมุ่งหน้าไป บรรจบกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งสอง หรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหก ที่จะไป กาฬสินธุ์ หรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่เราผ่านมานี่ก็ถือว่าเป็นการก่อสร้างที่ เออเป็นรูปเป็นรูปทางแล้วนะครับ เออรูปทางสี่เลนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นไปได้คงจะเหลือแต่เฉพาะการบดอัดหินใช่ไหมครับ บดอัดหินได้ที่แล้วก็คงจะเป็นลาดยางต่อ ถือว่าการก่อสร้างช่วงนี้ก็มีความคืบหน้าไปตั้ง เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนี่ จุดก่อสร้าง ที่เรา ติดตามมาหรืออัปเดตมานะครับ คือช่วงนี้คงจะเป็นจุด มาบรรจบกับเส้นทางเดิมนะครับ ที่เราอัปเดตมาตั้งแต่ครั้งแรก คือทาง เป็นทางหลวง ชนบทนะครับ คือจากแยก สุวรรณนะครับบ้านโคก บ้านโคกสุวรรณนะครับแล้วก็มาถึงจุด เชื่อมกับ ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองที่บ้านโพนทรายนะครับ ถือว่าจุดจุดนี้ เป็นจุดที่มันมาบรรจบกับทางหลวง ชนบท นี่ครับ เหลือระยะทางอีกประมาณ ไม่ถึงสิบกิโลนะครับตรงหน้าเราก็จะเป็น จุดเชื่อมทางหลวงหมายเลข หนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือมีการแคริ่งสองข้างทาง ก็แสดงว่า จุดเชื่อมทางหลวง ชนบทที่เรา ขับรถอยู่ขณะนี้นะครับจะไปเชื่อมกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งสอง จุดจุดนี้ก็จะยึดถือเอาทางหลวง เส้นนี้ เป็น เป็นการขยายเป็นทางหลวง สี่ช่องจราจรนะครับ เพราะว่าเห็นเบิก สองข้างทางออกเป็นรูปของทางสี่เลนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางหลวงชนบทที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็ ก็เป็นรหัส ทางหลวงเหมือนกับทางหลวงที่เราตัดใหม่นะครับคือมห สามศูนย์หนึ่งเก้านะครับตรงนี้ ช่วงประมาณ สามถึงห้า กิโลที่เราขับรถมาอยู่ขณะนี้นะครับก็จะใช้เส้นทางเดิม ขณะนี้ก็มาถึงจุด สิ้นสุดโครงการ หรือจุดเริ่มต้นโครงการนะครับคือบ้านโพนทราย เป็นทาง เป็นทางหลวง ชนบทนะครับมหสามศูนย์หนึ่งเก้า อันนี้ครับคือ สี่แยก ซ้ายมือก็จะไปมุกดาหารขวามือก็จะไปที่ อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารแล้วก็เลยยาวไปที่ จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็ไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ขณะนี้เราก็มาสิ้นสุด การอัปเดต ถึงทางแยกจุดจุดนี้แล้วนะครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างทางก็จะมีการ เวนคืนนะครับ จุดจุดเชื่อมต่อทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองนะครับตามที่ป้ายประกาศของโครงการที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ นะครับ การอัปเดต โดยสรุปนะครับเรามาถือว่าเป็นมาตอนที่สอง ระยะทางเกือบสิบกิโลเมตรนะครับเริ่มต้นจาก เขาเรียกว่าแยกบ้าน หนองหอยนะครับขับ ผ่านสภาพเส้นทางที่มีการเบิกทาง โดยสรุป นะครับ ที่เรา ไปอัปเดตมาก็จะมีการก่อสร้างกับคราวก่อนตอนที่หนึ่ง มีการก่อสร้างอยู่ระหว่างหัวท้ายของโครงการนะครับตรงช่วงกลางก็ยังไม่มีการก่อสร้าง ก็มีการเคลียร์ลิ่งพื้นที่ออกเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูล อัปเดต เพื่อเป็นประโยชน์ให้นักท่องเที่ยวนักเดินทางได้ทราบข้อมูล ความเปลี่ยนแปลงการก่อสร้างพัฒนาของจังหวัดมุกดาหารนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ